ไปเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ นี่ ซึ่งท่าเรือแหลมฉบังแน่นอนแล้วค่ะ ก็จะมีการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม ในส่วนงานก่อสร้างงานทะเลค่ะ ก็มีนายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ผู้บริหารผู้แทนการกิจการร่วมค้า ซี เอ็น เอ็น ซี ร่วมให้การต้อนรับค่ะ ท่านนายกบอกว่าท่านนายกเนี่ยเคยไปแล้วถ้าจำกันได้เมื่อปี หกหก นะคะเดือนพฤศจิกายน
ครับ
เคยมาตรวจที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะท่านนายกบอกว่าตอนนั้นก็ยังมีความล่าช้านะ แต่ว่าภายในการดำเนินการของคุณสุริยะรัฐมนตรีคมนาคม ก็ทำให้ความล่าช้าเหลือไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ สามารถกระชับที่ล่าช้าให้หมดได้ในสิ้นปี หกเจ็ด และการก่อสร้างจะทำได้เสร็จตามสัญญาค่ะ ทีมงานกระตือรือร้นดีนะวันนี้ก็เลยมาให้กำลังใจมาพูดคุยกับทีมงานค่ะ ด้านคุณเกรียงไกรก็บอกว่าการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังนะเอาในส่วนที่หนึ่งก่อนเป็นงานก่อสร้างงานทางทะเลค่ะมูลค่ารวมกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ประกอบด้วยงานถมทะเลทั้งหมดนะคะประมาณ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก ไร่ งานขุดลอกร่องน้ำแอ่งจอดเรือให้มีระดับความลึก สิบแปดจุดห้า เมตรงานเขื่อนกันคลื่น ส่วนโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม ส่วนที่หนึ่งนะคะตอนนี้ดำเนินงานได้แล้วประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากแผนปฏิบัติงาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบอกว่าแม้ในช่วงที่ผ่านมาจะดำเนินงานอย่างเต็มที่ แต่ยังล่าช้ากว่าแผนอยู่ประมาณเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งพวกคู่ผู้ควบคุมงานก็ได้จัดทำแผนเร่งรัดปฏิบัติงาน โดยเพิ่มเครื่องจักรทางบก ทางน้ำ และก็แรงงานให้สัมพันธ์กัน เพื่อที่จะให้สามารถขุดลอกได้มากกว่า สอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อเดือนนี่เป็นไปตามเป้าหมายนะคะอันนี้พยายามจะทำให้ได้อยู่ ส่วนโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามค่ะ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการรองรับปริมาณตู้สินค้าที่จะเพิ่มขึ้น หากโครงการแล้วเสร็จ และจะเปิดให้บริการนะคะจะรองรับปริมาณการขนส่งตู้สินค้าได้เพิ่มขึ้นอีก เจ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี แล้วก็มองว่านะท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถค่ะ สามารถรองรับตู้สินค้าได้ถึง สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้เพิ่มปริมาณการขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟ ท่าเรือชายฝั่งรวมถึงการเชื่อมโยงการขนส่งทางรางกับท่าเรือบกให้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ นี่ การขนส่งการค้าทุกอย่างเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วค่ะ แล้วก็ท่านนายกก็อัปเดตนะนี่ก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็อัปเดตใน TikTok ของท่านเองด้วยนะติดตามการยกระดับท่าเรือแหลมฉบังค่ะของไทยให้เป็น logistic hub ของภูมิภาคทั้งทางทะเลทางอากาศค่ะนี่ท่านนายกนะคะ
นั่นไงโอ้โห
การทำงานค่ะอ่าต่อกันเรื่อง อี อี ซี กันบ้างค่ะเร่งสร้างรถไฟนะเชื่อมสามสนามบินตอนนี้ยังล่าช้าอยู่แล้วก็ยังเป็นปัญหานะยังเป็นปัญหาเพราะว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรคุณเปลี่ยนสัญญา
เป็นสัญญาใช่ไหมอ่าสัญญาที่เปลี่ยนใช่
เออกลางคันกลางทางอยู่แต่ว่าท่านนายกเนี่ยนะคะก็ไปที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภาค่ะบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะพร้อมกับรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะคะแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะตรวจเยี่ยมสนามบินอู่ตะเภาค่ะพูดคุยหารือประเด็นแล้วก็การพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์รองรับการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี นะคะนายกกล่าวในที่ประชุมตอนหนึ่งบอกว่าโครงการ อี อี ซี เป็นเมกะโปรเจกต์ที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญยอมรับว่ามีความล่าช้าบ้างแต่ว่าตอนนี้ต้องทำเร่งด่วนเพื่อยกระดับไม่ว่าจะเป็นการประชุมกับต่างประเทศการขับเคลื่อนพัฒนา อี อี ซี รถไฟเชื่อมสามสนามบินในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะในการยกระดับภาคอุตสาหกรรมในโอกาสนี้ท่านนายกก็ได้มีการสอบถามถึงความคืบหน้าสัญญาของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินด้วยนะคะว่าระยะเวลาของสัญญาที่ต่อรองไว้เร่งดำเนินการพูดคุยให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ได้หรือไม่ขออย่าให้ปัญหาลุกลามค่ะเพราะหากสร้างสนามบินเสร็จแล้วรถไฟยังไม่มาก็จะเกิดปัญหาตามมาส่วนตัวเชื่อว่าหลายๆฝ่ายจะมีการพูดคุยกันเป็นอย่างดีค่ะเมื่อสักครู่นี้นะก็มีภาพของคุณคีรีกาญจนพาสประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส Group Holdings จำกัดมหาชนร่วมประชุมด้วยนี่ค่ะ คุณคีรีก็ร่วมประชุมด้วยนะคะ
คุณคีรีมีคุณจุฬาสุขมานพเลขาธิการคณะกรรมการนโยบาย
ค่ะ
อี ซี นะฮะ
อืม
นี่
ตอนนี้ติดปัญหาตรงไหนถ้าไปเร่งไปแก้เฉพาะจุดตรงนั้นได้ก็น่าจะช่วยให้ให้มันเร็วขึ้นนะคะโดยเฉพาะการระเบียบระเบียบการขออนุญาตการลงทุนต่างๆที่บางอย่างนะถ้าถ้าเป็นไปตามปกติเนี่ยยังล่าช้าต้องผ่านหลายขั้นตอนหลายหน่วยงานอยู่แต่ถ้าไปแก้ตรงนี้ได้น่าจะช่วยทำให้เร็วได้ส่วนหนึ่งนะส่วนเรื่องของรถไฟเนี่ยนะก็ต้องดูกันต่อนะคะหลังจากที่มีการเปลี่ยนสัญญากลางคันจะมีปัญหาอะไรตามมาหรือไม่นะคะ
ครับ อืมเพราะจริงๆกำหนดคือเปิดให้บริการปีเจ็ดสองนะแต่เจ็ดสองเนี่ยก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นช่วงไหนของเจ็ดสองหรืออาจจะยืดไปอีกเจ็ดสามหรือเปล่า
นี่ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม จริงๆทุกอย่างต้องจบภายในปีนี้นะหกเจ็ดหมายถึงว่าเรื่องสัญญาทุกอย่างนะคะให้จบภายในหกเจ็ดค่ะแล้วนี่ก็เป็นภาพท่านนายกนะคะติดตามการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาให้เสร็จทันตามแผนค่ะ
อืม ใช่ครับ
ก็ตรวจเยี่ยมค่ะ ก็บรรยากาศในห้องประชุมแล้วก็มีเรื่องของปัญหาการจัดการขยะด้วยนะคะแล้วก็การบำบัดน้ำเสียบนเกาะล้านค่ะ นายกลงเรือค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาขอถ่ายรูปมาทักทายด้วย อู้เกาะล้านเนี่ยนะ ถือว่ามีปัญหามาบางช่วงเนาะคุณวุฒินันท์นะ
ครับ เกาะล้านหาดเทียน
ปัญหานี่คือว่าการบริหารจัดการเนี่ยยังมีปัญหาอยู่
อืม
คือยังไม่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้เกินจำนวนแน่นอนละพอไปแล้วเกินจำนวนปัญหาตามมาค่ะนะคะ
ใช่
ปัญหาหลักๆเลยคือเรื่องของขยะค่ะนี่
อย่างเกาะล้านเนี่ย นายกก็สั่งการให้มีกำลังตำรวจเพิ่ม
ค่ะ
สร้างโรงพยาบาล และแก้ไขปัญหาขยะ
อืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มถึง ห้าแสน คนเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
โอ้ ค่ะนั่งเรือออกไปไม่ไกลนะแต่ก็น้ำทะเลก็ยังสวยอยู่ค่ะคนก็เลยนิยมไปนะเพียงแต่ว่าที่พักที่พักนี่ไม่ได้รองรับนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้สามารถพักได้ค้างได้นะคะมีมีน้อยที่พักน้อยนะคะอ่าแล้วก็นี่เรื่อง F วัน ค่ะมาที่ F วัน บ้างนายกนี่ดูท่านจะเอาจริงนะนะเพราะว่าเดินหน้าตลอดนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เดินสายไปต่างประเทศใช่ไหมไปไปพูดคุยว่าเมืองไทยนี่พร้อมนะมีศักยภาพพร้อมนะเรื่องนี้ท่านก็พูดอีกค่ะที่หาดจอมเทียนนะคะท่านนายกค่ะลงพื้นที่ติดตามพื้นที่ก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะท่านก็มาลงพื้นที่นะคะ
ไปดูเส้นทาง
ไปที่
เอฟวัน บริเวณอู่ตะเภา
ระยอง อ๋อนี่มิสเตอร์มาร์คค่ะที่ปรึกษาด้านการแข่งขันรถ
อ่า
F วัน นะคะไปศึกษาเส้นทางแข่ง F วัน ที่บริเวณอู่ตะเภาด้วยค่ะ เพื่อให้ความมั่นใจว่าไทยมีความพร้อมในการสร้างสนามแข่งขันอย่างเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรืออย่างช้าปี สองพันยี่สิบแปด อีกกี่ปีคุณวุฒินันท์
อืมโอ้ยนับไปเลยนะ ยี่สิบสี่ นี่ก็อีกสี่ปี
เออ
สองพันยี่สิบแปด
ท่านก็หมดวาระแล้วนะ ท่านนายก
อ้าว ก็
เออใครจะสานต่อใช่ไหมคะแต่ว่านี่นี่ท่านเข้าหมายมั่นปั้นมือแหละว่าไทยมีความพร้อมนะคะก็มีการพาทีมงานพาคณะค่ะมิสเตอร์มาร์คค่ะเดินทางไปดูลานกิจกรรมกลางแจ้งริมหาดบ้านอำเภอเทศบาลตำบลนาจอมเทียนสัตหีบชลบุรีนะคะคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์บอกว่ากำลังดูอยู่หลายๆที่ในสถานที่ในพัทยานี่แหละนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ที่กลางสัปดาห์หน้าก็คือในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเจ้าหน้าที่ของ F วัน ก็จะ ดูและสำหรับสนามบินอู่ตะเภาก็เป็นอีก option หนึ่งคาดว่าอีกหนึ่งเดือนหรือว่าเดือนหน้านะจะมีความชัดเจน ท่านนายกบอกว่าตัวเองเนี่ยจริงๆไม่มีสิทธิ์เลือกนะต้องทำงานร่วมกับ F วัน ให้เขาคัดเลือกพื้นที่เอง
อ่า เขาก็ทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะนะก็ถือว่าไปส่งเสริมถือว่าเป็นหน้าที่หลักของรัฐบาล
อืม ค่ะ ค่ะ ก็มีแต่เรื่องของอนาคตทั้งนั้น
ใช่ใช่เรื่องของอนาคตนะหาดจอมเทียน เอฟวัน
เออ
เนี่ย
ค่ะ
งานใหญ่มากนะ
เออ ค่ะ
ก็ดูซิว่าจะ สู้บุรีรัมย์ได้ไหม
อ๋อเออเออเออค่ะ
เอฟวัน ที่บุรีรัมย์ นะ <laughs> อันนั้นนายกจะไปเปิดไหม
พยายามดึงเม็ดเงินหลายๆอย่าง
ถ้าเป็นที่นั่นนายกนายกจะไป จะไปเยี่ยมไหมไปดูการสนับสนุนลงทุนไหม
<chuckles> อืม อืมคือจริงๆเขาทำมาอยู่แล้วนะก็เป็นพื้นที่ของของของพรรคภูมิใจไทย
อ่า บุรีรัมย์นี่ดึงดูดเม็ดเงินได้ก็คือสนามช้างเลยนะ
อืม ค่ะ
การท่องเที่ยวด้านกีฬา
นี่โอ้โห นี่เป็นสนามแข่งในไทยอันนี้ที่มีอยู่แล้วแต่ยังยังไม่ใช่ระดับ F วันนะคะสนามแข่ง
ครับ
นี่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ